เดี๋ยวมาดูเรื่องของทองคำนะครับ
ครับ
ไปกันที่คุณวรุตรุ่งขำ
ครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures สวัสดีครับคุณวรุตครับ
ครับ สวัสดีครับคุณปุณณาสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
ครับสวัสดีครับแหมในช่วงหลายวันทำการที่ผ่านมาดูเหมือนราคาทองคำเนี่ยจะมีความผันผวนจะไปไหนก็ไปได้ไม่เยอะนะครับมีความแกว่งตัวอยู่ขณะเดียวกันเราก็มีไทม์ไลน์สำคัญคือการประชุม Fed ที่จะเกิดขึ้น 17-18 เดือนนี้แล้วก็ตัวเลขของสหรัฐอเมริกาออกมาก็ดูเหมือนทำท่าไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เนี่ยเอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันมีผลเกี่ยวเนื่องกับความเคลื่อนไหวของทองคำในช่วงนี้ยังไงบ้างไหมครับ
ครับต้องบอกว่านักลงทุนในฝั่งทองคำครับกำลังลุ้นอยู่ว่าการประชุมในวันที่ 18 กันยาเนี่ย Fed จะลดดอกเบี้ย 50 หรือ 25 basis point นะครับ
ครับ
ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็มีลุ้นครับที่ Fed จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเยอะๆในระดับ 50 basis point ซึ่งจะเป็นปัจจัยบวกดันให้ทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ
ครับ
แต่ในทางตรงกันข้ามครับถ้าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีแล้วก็นักลงทุนยังเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะไม่ได้เกิดรูปแบบของการ hard landing หรือถดถอยอย่างรุนแรงนะครับ
อือฮึ ครับ
Fed ก็อาจจะค่อยๆปรับลดดอกเบี้ยลง
อืม
เพียงแค่ 25 basis point เรามองว่าแม้ว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงในระดับ 25 basis point แต่ก็อาจจะไม่ได้ดันให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้น
อือฮึ
ในลักษณะของการทำ new high
ครับ
หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้เนี่ยถ้า ในแง่ของการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25 เนี่ยในแง่ของระดับราคาทองคำที่เล่นกันอยู่ในขณะนี้นะ 2,500 กว่าเหรียญตรงนี้เนี่ยมันถือว่าตอบรับกับ 0.25 ไปยังฮะ
ครับถือว่าตอบรับไปแล้วนะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยเชื่อมั่นครับว่ายังไงก็ตามในวันที่
ครับ
18 กันยายนนี้ Fed จะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงอย่างแน่นอนนะครับ
อือฮึ ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยจะต้องเห็น 25 basis point นะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเคยดันให้ทองคำขึ้นไปที่
อือฮึ
2,532 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
อือฮึ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทองคำทดสอบระดับดังกล่าว 2 สัปดาห์นะครับทดสอบด้วยกันทั้งหมดประมาณ 6 ครั้งด้วยกันครับก็ไม่สามารถ
ครับ
breakout หรือผ่านระดับดังกล่าวขึ้นไปได้
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยทองคำเริ่มถูกขายจนณปัจจุบันเนี่ยราคากลับมาเคลื่อนไหวต่ำกว่า 2,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
ก็สะท้อนให้เห็นครับว่าภาพการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองเนี่ยถ้า Fed ไม่ได้ลดดอกเบี้ยมากกว่า 25 basis point
อือฮึ
การที่ทองจะ breakout หรือผ่านระดับดังกล่าวเนี่ยก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเราเริ่มเห็นในส่วนของแรงขายสลับกลับลงมาเพิ่มมากขึ้นวันนี้เนี่ยทองร่วงไป 2,471 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
ซึ่งถือใกล้กับ low ระดับต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์ค่อนข้างมาก
อืม
แม้ว่าจะมีการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับขึ้นมาของราคา หลังจากมีการเปิดเผยตัวเลขตลาดแรงงานที่ย่ำแย่นะครับแต่ทองเนี่ยก็ยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ
อืม
2,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ครับ
อืม
ทั้งนี้สิ่งที่นักลงทุนจับตาหรือโฟกัสก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ
ครับ อืม
อัตราการว่างงานแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง ซึ่งจากการคาดการณ์หรือการ forecast เนี่ยยังพบว่าจะมีการปรับตัวลงของอัตราการว่างงานนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการคาดการณ์เกี่ยวกับตัวเลข non-farm
ครับ
ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นครับ
อืม
ถ้าตัวเลขยังอยู่ในระดับที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินไว้ เรามองว่าทองอาจจะมีการอ่อนตัวหรือปรับฐานลงต่อครับ แต่ถ้าตัวเลขออกมาแย่นะครับสอดคล้องกับตัวเลข
อืม ครับ
job rate opening เราก็มองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสขยับ
อือฮึ
หรือมีโอกาสปรับตัวขึ้น
อืม
ไปทดสอบกรอบแนวต้านด้านบน
อืม
2,532 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างทางเนี่ย คุณวรุตครับในแง่ของก่อนที่จะมีการประชุม Fed ก่อนข้อสอบของ Fed จะเฉลยออกมาว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยยังไงเนี่ยในแง่ของกลยุทธ์ในแง่ของการลงทุนทองคำในช่วงระหว่างทางเนี่ยฮะวางกลยุทธ์ยังไงดีฮะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยเรามองภาพ ทองคำเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับแม้ว่าจะทรงตัวในระดับสูงได้แต่ก็แรงขายเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าอาจจะหาจังหวะแบ่งทองคำออกขายก่อน
ครับ
โดยอาศัยแรงขับเคลื่อนจากการเปิดเผยหรือการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในแต่ละวัน เพื่อจับจังหวะการซื้อขายหรือการลงทุนนะครับ
อืม ครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าทองเด้งกลับหรือ rebound กลับดู 2,507 เหรียญ 2,511 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
ถึงระดับ 2,532 ก็คือ all time high
อืม
หรือระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ
ครับ
ระดับดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าทองทดสอบหลายครั้ง
อืม
ซึ่ง 2,507 ทองทดสอบในสัปดาห์นี้แล้วก็ยังไม่สามารถยืนหรือผ่านระดับดังกล่าวได้นะครับ
ครับ
อาจจะใช้เป็นโซนแบ่งขายออกมาก่อน เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง
อืม ครับ
ทองไทยเนี่ยบาทแข็งค่ามากนะครับ เช้าวันนี้เนี่ยหลุดระดับ
อืม
34 บาทต่อดอลลาร์ลงมาอีกครั้ง
อืม
ก็เลยทำให้ทองคำแท่ง 96.5% ของไทย ปรับตัวลงประมาณ 150 บาทต่อบาททองนะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นภาพของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down ที่ชัดกว่า gold spot ด้วยซ้ำ
อืม ครับ
ให้แนวหรือโซนแบ่งขาย 40,350 40,650 บาทต่อบาททองครับเป็นการแบ่งขายเพื่อรอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงครับ
ครับ อืม
แนวรับเนี่ยเราให้ 2,471 2,470 เป็น low เมื่อวานนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
low ของ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ถาไม่หลุดพอซื้อเล่นสั้น
อื้ม
หวังทำกำไรจากการเด้งกลับ
ครับ
หรือการ rebound กลับได้ครับ แต่ถ้าหลุดชะลอการเข้าซื้อไปที่รับถัดไป
อืม ครับ อืม
2,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
แนวรับดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าทองคำแท่ง 96.5% ของไทย อาจจะหลุด 40,000 บาทนะครับ รับแรกเนี่ยคิดเป็นทองไทย
อืม
39,700 บาทต่อบาททองคำ
ครับ
แล้วก็รับถัดไป 39,350 บาทต่อบาททองครับ
นะครับเอาละฮะคุณวรุตครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณวรุตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ